ดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่รับชมทางช่อง YouTube เอ็มมิก้าเรซซิ่ง นะคะแล้วก็ลูกค้าที่รับชมทางเพจ เอ็มมิก้า โตโยต้าป้ายแดงกันด้วยนะคะ อยากทราบรายละเอียดโปรโมชั่น นะคะ ติดต่อเอ็มมิก้าได้นะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สอง สอง สี่ เก้า นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะพระเอกที่เอ็มมิก้าพาทุกท่านมารับชมกัน Toyota Hilux Revo Z Edition สองพันยี่สิบสี่ ช่องอื่นเขารีวิวไปเยอะแยะแล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้มารีวิวรถ ให้ชม เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ได้มารีวิวเรื่องสเปคแบบ จ๋าเนาะนะคะ วันนี้พามาชมว่านะคะ รถเนี่ยนะคะ เดิมๆ เอ่อ คือยังไม่ได้ตกแต่งเนาะ เปลี่ยนแค่ในส่วนของตัวล้อแม็ก วันนี้แม็กที่เป็นเวลด้วยนะคะ เวลห้าก้านนะคะ แล้วก็จับ match กับรถ คันนี้สีเทาดำนะคะ พามาชมความหล่อของเขาเนาะนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่า Toyota Hilux Revo Z Edition ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะเลย จับเปลี่ยนแค่รองเท้า จับเปลี่ยนแค่ล้อเนี่ยมันหล่อแล้วนะคะ มันหล่อแล้วเนี่ยนะคะ ดูดิเนาะ นะคะ อ่ะนะคะ เดี๋ยวให้ชมในส่วนของตัวมิติของตัวรถหลังจากที่จับเปลี่ยนเนาะนะคะ อ่า อันเนี้ยใช้ช่วงล่างเดิมนะคะ ไม่โหลด นะคะ ไม่ได้ไปโหลดรถนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เปลี่ยนแค่ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กที่ใช้ก็อย่างที่เอมิก้าบอกไป เป็นงานเวล นะคะ เป็นล้อเวลเนาะนะคะ สีดำนะคะ ขอบเงิน นะคะ อ่ะ เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆนะคะ ซึ่งซีรีส์ยางนะคะ ซีรีส์ยางที่ติดตั้งให้นะคะ แน่นอนเนาะ เห็น ล้อเต็มๆซุ้มขนาดนี้ นะคะ ยางที่ติดตั้งก็จะเป็นในส่วนของตัวยาง สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบแปด มันจะเต็มซุ้มพอดีเลยนะคะ แล้วก็สวยด้วยเนาะนะคะ นี่เป็นไงนะคะ ทำให้รถดูดูหล่อขึ้นเยอะเลยนะคะสำหรับ Z Edition คันนี้นะคะ อันนี้เป็นในส่วนของรถที่แต่งโชว์นะคะ เป็นรถที่แต่งโชว์เนาะนะคะ ก็ยังไม่ได้ติดฟิล์ม ยังไม่ได้ใส่ในส่วนของตัวกระบะ liner นะคะ ดูนะ เนื่องจากว่าในส่วนของตัว Z Edition เนี่ย หน้าเขาจะสวยอยู่แล้ว นะคะ หน้าเขาสวยอยู่แล้ว จับเปลี่ยนแค่ล้อก็หล่อแล้ว เห็นไหม มันจะพอดีซุ้มพอดีเป๊ะเลยนะคะ ไม่ล้นนะคะ ไม่ต้องกลัวเลย ขับไป เดี๋ยวพี่ตำรวจจะเรียกหรือเปล่าอะไรเงี้ย ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ นะคะ แล้วดูหน้าเขาหล่อมากๆเลยนะคะสำหรับในส่วนของตัว Z Edition ตัวนี้ อ่ะ ลืมบอกไปรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปนะ เป็นในส่วนของตัวเกียร์ออโต้นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะคะ สังเกตง่ายๆเลย รุ่นท็อปๆเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็น โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นี่นะคะ หลอดคมๆอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟตัดหมอก ตัวครอบไฟตัดหมอกก็จะเป็นในส่วนของสีดำเงา นะคะ นี่ให้ดูมิติล้อ นี่ นี่ไม่ต้องไม่ต้องไปโหลดนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบว่าชอบรถ ลุยๆหน่อยนะคะ สูงๆหน่อยนะคะ แต่ถ้าแบบวัยรุ่นจ๋าเรานะคะ แน่นอนเนาะวัยรุ่นก็จะชอบแบบสไตล์ที่แบบเตี้ยๆโหลดๆเอาไปแซดอะไรประมาณนี้นะคะ อันนั้นได้ เนาะ แต่ถ้าแบบเน้นใช้งานนะคะ ผู้หญิงขับได้นะ รุ่นนี้ผู้หญิงขับได้เอมิก้าลองขับมาแล้วนะ อัตราเร่งดีมากนะคะ อัตราเร่งดีแล้วก็ใส่แม็กตัวเนี้ยนะคะ ขับดีเลยนะคะวันนั้นขับรถมาจากบูธเนาะนะคะ ขับมาเก็บที่โชว์รูมนะคะ ลองมาแล้วนะคะ ลองมาแล้วนะคะ ใช้ได้เลยนะคะ อัตราเร่งดีแล้วก็ การเข้าโค้งนะคะ การเข้าโค้งหรือ เวลาลงหลุมนะคะ อย่างเงี้ยนะคะ ช่วงล่างถามว่าดี ไหมอ่ะ ขออนุญาตตอบตามตรงเลยนะคะ ว่าดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ในส่วนของตัว ไฟท้าย วันนั้นขับรถออกจากบูธเนาะนะคะ มีพี่ๆสองท่าน <laughs> บอกระวังไฟท้ายหายนะ เออ ไฟท้ายรีโวหล่อนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย มันใหญ่เนาะ มันใหญ่ไฟท้ายมันดูใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยนะคะ กันชนท้ายเนี่ยมันไม่ได้มียื่นออกมานะคะ มันไม่ได้มียื่นออกมาสำหรับในส่วนของ Z Edition เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้เนี่ย มันจะครอบปิดกับตัวฝาท้ายเข้าไปเลยนะคะสำหรับในส่วนของตัวกันชนนะคะ อันนี้คือ อุปกรณ์เดิมๆนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ แล้วก็ภายในเนาะนะคะสำหรับในส่วนของตัวภายในรุ่นนี้ไม่มีเบาะหนังนะคะ แต่ว่ามีในส่วนของตัวหน้าจอมาให้ นะคะ มีหน้าจอมาให้นะคะ อ่าวันนี้นะคะมิก้าพามาชมในเรื่องของตัวที่รถ ใส่แม็กขอบสิบแปดนะคะ ใช้ใช้ช่วงล่างเดิมนะคะว่ามันจะออกมาเป็นทรงประมาณไหนก็ประมาณนี้เลยนะคะลายดูสวยมากๆเลยนะคะ อย่าลืมนะท่านใดสนใจในส่วนของตัวรถนะคะ ป้ายแดงนะคะของ Toyota ติดต่อเอมิก้าเข้ามาได้เลยเนาะนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สอง สอง สี่ เก้า นะคะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม นะคะ หรือว่าอยากปรึกษาการออกรถอยากปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์เนี่ยติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคลิปนี้ไปรับชมแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับ เอ็มมิก้าเรซซิ่ง กันด้วย